สวัสดี เอฟ ซี อ่ะถ่ายให้หน่อยดิ นั่งทำปลา ตอนตกไม่ได้ถ่าย
แล้วยังไงให้พูดว่าอะไร
ก็คุยแล้วแต่คุย เอฟ ซี อ่ะ
อ๋อ
ให้ เอฟ ซี เข้ามาดูคุยไปดิ เนี่ยสองตัว
F
ปลาชะโด
เอฟ ซี พรชัยมาดูปลาชะโดเร็ว พรชัยไปจับปลาชะโด
พรชัยหมูกระทะ
พรชัยหมูกระทะไปตกปลาชะโดได้สองตัวนะคะ ตัวใหญ่มาก นี่กำลังทำอยู่นะคะ เห็นไหมคะ
เนี่ยตัวไหนเนี่ยครับ เนี่ย เอฟ ซี
ตัวใหญ่เลยเอฟ
เอาไหมครับ
ซี ทั้งหมดดูสิคะ
ลวกจิ้มทำเค็มต้มยำได้หมด
เคยเห็นปลาชะโดไหมคะ
ให้ไม่ได้ห้านาทีสี่นาทีห้านาที
นี่ได้เจ็ดนาที ได้หนึ่งนาทีเอง
อันนี้นี่ไปเรื่อย
โอ้ตัวนี้ก็ใหญ่นะคะ ไหนยกขึ้นสิ ใหญ่มากเลยได้สองตัวนะคะวันนี้ พรชัยหมูกระทะไปตกปลาที่
ลาดปลาเขา
ลาดปะเขาค่ะ จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ เอฟ ซี คนไหนอยู่ใกล้จะไปนั่งตกด้วยกันก็มานะคะ อืม ตัวใหญ่มาก ตกกันเป็นสิบสิบคนไม่มีใครมีฝีมือเท่าพรชัยหมูกระทะเลย เอฟ ซี เคยทานไหมคะ เอฟ ซี คนไหนอยากทานเชิญมาเลยค่ะ หมูกระทะวัดด่านเงิน อำเภอแปลงยาว จังหวัดฉะเชิงเทรา ยายอุ้ม Channel คุณยายอุ้ม Channel เข้ามาดู ตัวใหญ่ไหมคะ ตัวใหญ่จังเลย เห็นไหมคะ มียายอุ้ม Channel ด้วยนะ มีไหม
มีมั้ย
เออ
สามนาทีสองสามนาทีพอแล้ว
เนี่ยสามนาที
stop ได้แล้ว
สามนาทีแล้ว
บอกคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้
เพื่อน เอฟ ซี คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ปิดตรงไหนอะ
Stop.